รถตู้ใช้งานอเนกประสงค์คันนี้ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งนะคะ เหมาะมากๆกับครอบครัวไหนนะคะ ที่มีผู้ใหญ่หรือว่าเด็กเล็กนะคะ หรือว่าเอาไปรับงานนะคะได้เลยสำหรับ Toyota Venturi สามจุดศูนย์ วี คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ แล้วราคาสุดพิเศษมากๆนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นสีขาวใครหาอยู่นะ มีคันเดียวด้วยนะคะ รถที่เพชรยนต์คัดรถเกรด A มาให้เรียบร้อยแล้วมั่นใจได้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้ push start มีให้พร้อมเลยนะคะ แล้วตัวปรับกระจกต่างๆ เป็นแบบไฟฟ้าด้วย คันนี้ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจสำหรับรถตู้ใช้งานคันนี้ นี่ด้านในกว้างขวางเบาะได้เป็นเบาะหนังใหญ่นะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากๆ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ หรือว่าอยากซื้อสดรับรถกลับบ้านเลยก็ได้นะคะ แล้วรถน่าใช้มากๆ กว้างขวางด้วยนะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้ คันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้รีบทักหาเกียร์ด่วนได้เลย เลขไมล์การใช้งานแค่ หนึ่งแสนกับ เจ็ดพัน นะคะ มีการเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วย